สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือจะเป็น Nissan Note นะฮะ All New Nissan Note นะครับ ออกมาสัก สักพักหนึ่งละนะครับผม วันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบในส่วนของ อ่าสองรุ่นที่ออกมานะครับ ให้เห็นความแตกต่างกันนะฮะ ตอนนี้นะครับที่ผมถ่ายอยู่ก็ตัวนี้คันสีสีดำนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว All New Nissan Note ตัว VL ซึ่งเป็นตัวท็อป ฮะ และสีขาว ตัวสีขาวนี้ก็จะเป็นตัว V นะฮะ ก็จะเป็นรุ่นรองนะครับผม ก็จะมาดูกันว่า สองตัวเนี้ยนะครับสองรุ่นนี้ มันมีความแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ ก็จะมาเริ่มจากภายนอกกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับตัว VL หลักๆเลยภายนอกนะครับ ถ้าเราดูจากด้านหน้านะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวสปอตไลท์ตัวไฟตัดหมอกนะฮะตัวนี้ อ่าก็จะมีหนึ่งนะครับด้านหน้าก็จะมีในส่วนของคิ้วโครเมียมตรงในส่วนของตัวป้ายทะเบียนนะฮะตรงนี้นะครับคิ้วโครเมียมตรงนี้ นะครับ อ่า หลักๆเลยก็ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของด้านหน้า อ่า แล้วในส่วนของไฟนะครับ ตัวถ้าเป็นตัวในส่วนของตัว VL ก็จะเพิ่มในส่วนของ อ่าไฟหรี่ นะฮะ ไฟหรี่ก็จะเป็นตัว ไฟหรี่ที่เป็น แอล อี ดี นะครับที่เป็น signature อ่าเดี๋ยวผมผมเปิดตัวนี้ให้ดู นะฮะเปิดไฟหรี่นะครับ พอเปิดไฟหรี่ปุ๊บ ก็คือ เนี่ยครับตัวนี้ไฟจะเป็นตรงนี้ เห็นไหมเอ่ยไม่ไม่ค่อยเห็นอ่าตัวนี้นะครับจะเป็นไฟหรี่นะครับปุ๊บ อ่าเพิ่มเข้ามา แล้ว อ่าอะไรเอ่ยต่อไป ภายนอกนะครับ อ๋อก็จะเป็นในส่วนของตัวสปอยเลอร์นะฮะสปอยเลอร์ตรงนี้นะครับ อ่า ซึ่งเป็นถ้าเป็นตัว เป็นตัว V นะฮะจะไม่มี นะครับ อ่าหลักๆเลยก็คือจะอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าภายนอก อ่า และอีกอย่างหนึ่งก็คือ กล้องนะฮะ กล้องถ้าเป็นตัว VL นะฮะจะมีกล้องทั้งหมดก็คือ อ่าสี่ตัวที่สำหรับจับภาพนะครับ มีกล้องก็คือ ตัวด้านหน้านะฮะ กล้องก็อยู่อยู่ตรงนี้นะครับกล้องด้านหน้านะครับ กล้องตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะฮะให้อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าตรงกระจกมองข้างเนี่ยฮะใต้ข้างล่าง แล้วก็ อ่าด้าน อ่าท้ายนะครับอ่าตัวนี้ ครับ อันนี้คือ ภายนอกนะครับที่แตกต่างกัน นะฮะ อ่าจะไปดูตัวตัวตัว ตัว V นะครับ จะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับก็คือ เนี่ยถ้าเป็นตัว V นะฮะ อันนี้ก็คือไฟตัดหมอกก็ไม่มีละนะครับ แล้วก็ในส่วนของคิ้ว อ่าคิ้วในส่วนของอ่าโครเมียมนะครับก็ไม่มีนะครับ แล้วก็ signature ก็คือไฟหรี่นะครับ ก็จะไม่มีนะครับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวโครเมียมธรรมดา นะครับ อ่า แล้วก็กล้องนะฮะ ตัวนี้จะไม่มีกล้องนะฮะ ตรงกระจกก็ไม่มีด้านหน้าไม่มีด้านหลังไม่มีฮะตัวนี้ ครับ แล้วก็สปอยเลอร์นะฮะสปอยเลอร์ก็ไม่มีนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะไม่มีในส่วนของสปอยเลอร์ ซึ่งพวกนี้อุปกรณ์ตกแต่งภายนอกพวกนี้จะมีจำหน่ายอยู่แล้วครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ อ่า ของแท้นะฮะตัวนี้ก็คือจะเป็นของของศูนย์เลยก็มีจำหน่ายนะฮะหรือ จะไปติดตั้งเพิ่มตามสำนักแต่งต่างๆก็น่าจะออกมาแล้วฮะตอนนี้ อ่า ส่วนในส่วนของไฟท้ายที่เป็นตัวบูมเมอแรงเป็นตัว ไฟไฟท้ายนะฮะตัวนี้เป็น signature เหมือนกันนะครับผม อ่าตัวนี้ก็จะเหมือนกันนะครับในส่วนของไฟท้าย ตัวนี้ก็ น่าจะครบนะฮะสำหรับในส่วนของภายนอก ของความแตกต่างนะฮะ เรามาดู เรามาดูในส่วนของภายในนะครับ มาดูส่วนของภายใน เมื่อเปิดประตูเข้ามาปุ๊บนะครับ อ่า เราเปิดประตูเข้ามา ในส่วนของตัว วี แอล นะครับ ถ้าเป็นตัว วี แอล เนี่ย อันดับแรกเลยนะฮะเมื่อเราเข้ามาปุ๊บหลักตัวใหญ่ๆเดี๋ยวผมตัวใหญ่ๆอธิบายตัวใหญ่ๆก่อนดีกว่านะครับ อ่า ก็คือเริ่มตั้งแต่จอ นะ ซึ่ง ตัว วี แอล จะเป็นจอ ขนาดนี้นะครับ อ่า ซึ่งสำหรับดู ดี วี ดี มีเดียต่างๆนะหรือจะดูกล้องมองหลังก็คือสามารถซื้อสายอุปกรณ์ต่อพ่วงได้ นะครับ แต่ว่ากล้อง จะไม่ขึ้นตรงนี้นะครับซึ่งอลองลองดูคลิปที่ผม ถ่ายไว้ก่อนหน้านี้ว่ามันจะขึ้นตรงกระจกมองหลังแทนนะครับก็คืออย่างจะขึ้นตรงนี้แทน นะครับตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของแอร์เหมือนกัน ระบบเกียร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ มีปุ่ม ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยซึ่งเจ้าตัว ตัว V ไม่มีนะครับ ตัว V ไม่มี แล้วก็เรามาดูในส่วนของตัว นี้กันบ้างนะครับ ปุ่ม ต่างๆที่ตัว All New Nissan Note มีนะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวเกี่ยวกับระบบเซ็นเซอร์ เกี่ยวกับ เสียงเตือนนะครับ เสียงเตือน ก่อนชนนะฮะตัวนี้คือว่าถ้าเกิดเราไป ขับรถไป จ่อ จะจ่อตูดรถคันอื่นนะครับ ผมตัวนี้เสียงมันจะเตือนเรานะครับ หรือ มันจะเปิดระบบช่วยเบรกนะครับ ในกรณีถ้าเกิดว่าเรายังไม่ไม่มีการแตะเบรกนะครับ ผมคือมันใกล้จะชนแล้ว มันจะมีการแตะเบรกขึ้น มันก็ช่วยลดความรุนแรงนะฮะในการ ในการเกิดอุบัติเหตุให้เราได้นะครับ ผมก็คือมันก็พูดง่ายๆว่าก็ดีกว่าไม่มีฮะก็คือมันก็ช่วยเบรกให้เรานะฮะ ตัวนี้ ส่วนจะจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วด้วยว่าเรามาเร็วขนาดไหนนะฮะตัวนี้ก็จะทำงานอยู่ในย่านความเร็วตั้งแต่ อ่าสิบถึงแปดสิบกิโลเมตรนะครับผม อ่าตัวนี้สิบถึงแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับอ่ะ ต่อไป อันนี้ก็คือจะมีเป็นตัว idling stop นะครับ ซึ่งมีตั้งแต่ตัว Almera มาแล้วนะครับ อ่าตัวนี้ก็ถ้าเกิดไม่ชอบก็ ปิดได้นะครับ ถ้าตัวนี้ถ้าไม่ชอบเสียงเตือนหรือว่าไม่เปิดระบบเบรกก็ปิดได้ แต่จริงๆแล้วก็เปิดไว้ก็มีแล้วก็ใช้ไปนะครับ ตัวนี้ อ่าแล้วก็พวกนี้ก็ปุ่มปรับกระจกธรรมดา นะครับ ตัวนี้ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว วี ดี ซี หรือ ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ ก็ เราสามารถปิดได้ในกรณีถ้าเกิดว่าเราจะ รถอาจจะต้องการตะกายขึ้นจากหล่มหรืออะไรพวกนี้นะครับ ผมตัวนี้ก็ก็ปิดได้ แต่ปกติแล้วเราก็เราก็เปิดไว้นะครับ อ่า และอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเห็นเป็นรูปรถแล้วก็มีเลนสองข้าง อันนี้ก็คือเป็น อ่า lane departure warning ก็คือจะเป็นตัวในส่วนของแจ้งเตือนในกรณีถ้าเกิดว่าเราขับรถคร่อมเลนโดยไม่มีการ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ เพราะว่าตัวนี้เผื่อบางทีเราอาจจะไม่มีสมาธิในการขับรถ หรืออาจจะก้มหยิบของหรืออะไรพวกนี้นะครับ หรืออาจจะ อาจจะหลับหลับในนะครับ ผมตัวนี้รถอาจจะเป๋ออกข้างทาง อันนี้ก็จะมีเสียงแจ้งเตือนเรา นะให้ให้เรารู้ตัว ถ้าเกิดไม่ชอบตรงนี้ก็ก็ปิดได้ นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ การปรับระดับไฟหน้านะครับผม ในบางครั้งเราอาจจะมีผู้โดยสารนะครับ อาจจะมีผู้โดยสารนั่งอยู่ด้านท้ายมากนะครับ ไฟอาจจะเชิดเราก็ก็กดต่ำลงได้นะครับผมตัวนี้ หรือว่าจะปรับในระดับปกตินะครับก็ได้นะครับผมตัวนี้ โอเค อันนี้คือในส่วนของระบบที่เพิ่มขึ้นมา แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้ กระจกนะฮะ กระจกที่เปลี่ยนไป ตัวนี้ก็คือจะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ อ่า ก็จะมี อ่า เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อืม ซึ่งตัวกระจกตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งสำหรับ อ่า อ่านค่านะครับ ใน อ่า เกี่ยวกับในส่วนของ อ่า ทั้งใน อ่า ระบบแจ้งเตือนก่อนการชนหรือระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับผมตัวนี้ ก็ ก็จะมีกล้องอีกตัวหนึ่งทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค นอกนั้นก็ จะเป็นในส่วนของ อ่า คร่าวๆแล้วนะครับผม อ่า เรามาดูอีกตัวหนึ่งที่จะแตกต่างกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ จุดที่แตกต่างกันอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือเบาะท้ายนั่นเองนะครับ เบาะเบาะหลังไม่ใช่เบาะท้ายเบาะหลังนะครับ ซึ่ง เบาะหลังนะครับ อันนี้ เบาะหลังจะ แยกพับได้นะครับผม จะเป็นสอง สองชิ้นนะครับ นะครับ อ่า เบาะหลังก็จะเป็นสองชิ้นแบบนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของเจ้าตัว V นะครับ อ่า ตัว V ก็จะ อ่า ในส่วนของปุ่มตัวนี้ก็จะ หายไปนะครับผม ตัว อ่า เกี่ยวกับตัวเลน อ่า departure warning นะครับผม ตัวนี้ก็หายไป แล้วก็ในส่วนของ การปุ่มปิดเสียงแจ้งเตือนในส่วนของ อ่า เตือนก่อนการชนนะครับผม ตัวนี้ก็จะปิดไป นะครับผม ก็จะไม่มี แล้วก็ อ่า หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ปกตินะครับ สำหรับ อาจจะมีลิสต์รายชื่อเพลงอะไรพวกนี้แค่นั้นเองนะครับผม แล้วก็จะมี ซี ดี ปกตินะครับ อ่า ก็ปุ่มควบคุมที่พวงมาลัยก็ไม่มีนะครับ อ่า ตัวนี้ ส่วนในในตัวที่เป็น วี ดี ซี ก็ยังมีอยู่นะฮะ แล้วก็ตัว อ่าตัว idling stop ก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็กระจกก็จะเป็นกระจกแบบนี้นะครับ มาตรฐานนะครับ ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะไม่มีในส่วนของระบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ มีแต่ระบบตัดแสงอัตโนมือนะครับอ่าตัวนี้ แอร์เหมือนกันนะครับ เบาะหน้าเหมือนกันนะครับ ส่วนเบาะหลังเนี่ย เบาะหลังเนี่ยมันจะแยกปรับพับไม่ได้นะครับผม เรามาดูกันว่าเบาะหลังเป็นยังไง อ่า มาดูเบาะหลังนะครับ อ่า ปึ๊บ นะครับ เบาะหลังก็จะเป็นพับแบบ แบบชิ้นเดียวเลย พับลงไปเลยนะครับ จะแยกปรับพับไม่ได้ นะฮะ อันนี้ก็คือความแตกต่างสำหรับตัว All New Nissan Note นะฮะ ทั้งสองรุ่น อ่า ก็ถ่ายให้เห็นกันเลยนะครับ อ่า ก็น่าจะ อ่า ครบถ้วนแล้วมั้งครับผมตัวนี้ถ้าขาดตกอะไรไปก็ ก็อ่าแนะนำเข้ามาได้นะครับ ผมตัวนี้ก็ จะ คร่าวๆนะครับ ผมก็ยัง ก็ยังไม่ไม่ไปถึงในส่วนของกี่เซนกี่เมตรอะไรพวกนี้มากนะครับผมอันนี้คือความแตกต่างที่เราเห็นชัดๆเลยนะครับสำหรับตัวรถนะครับ ทั้งภายนอกภายใน นะครับ ก็ น่าจะครบถ้วนนะครับ สำหรับ All New Nissan Note แล้วนะครับ อันนี้ก็คือทั้งสองรุ่นเลยถ่ายให้เห็นความแตกต่างทั้งสองรุ่นเลย นะครับ โอเคนะครับผมก็สามารถติดตามนะฮะ channel หรือ โทรสอบถามได้นะครับ หรือติดต่อเข้ามาได้ทางหน้า Facebook แฟนแฟนเพจนะครับผมตอนนี้ก็ สั่งจองนะครับ สอบถามโปรโมชั่น หรือซื้อรถรับรถนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ผมมีรถพร้อมส่งมอบนะครับ บริการจริงใจนะครับผม ขอบคุณครับ